สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันนะครับผมพลตำรวจเอกธนงนวยคงควรคอยนะครับไม่ทราบคุณชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อสราวุธลิ้วสมบูรณ์ครับ
จากประวัติการตรวจสอบนะครับคุณมีคดีพัวพันกับคดีการฟอกเงินนะครับทางเราต้องขอจับกุมของคุณนะครับแต่ถ้าคุณไม่ต้องการทำการจับกุมอาจจะต้องวางเงินประกันหรือต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบบัญชีนะครับ
แต่ว่าปากคุณตำรวจไม่ค่อยขยับเลยครับเป็นไร
คุณ อย่านอกประเด็นนะครับ
แล้วผมต้องทำไงอะครับ
คุณไม่ต้องทำอะไรครับผมทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับคุณต้องทำการโอนเงินมาทั้งหมด 100,000 บาทนะครับเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับ
100,000แล้วผมไม่มีถึงหรอกครับผมตอนนี้ในทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่ 2,100 เองครับ
คุณมี 2,100 เหรอครับ
ครับ
2,100 ก็ได้ครับคุณทำการโอนมาทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับ
เลขบัญชีอะไรครับ
เดี๋ยวผมส่งไปนะครับ
อ๋อเห็นแล้วครับ
โอเคครับทำการโอนตอนนี้เลยนะครับ
ขึ้นไหมครับโอนไปแล้วครับ
โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับเฮ้ยเจอกันเฮ้ยขอบคุณมาก
ไอ้ ไอ้แม่งเลยกูว่าแล้วปากไม่ขยับ